ที่ถามเข้ามาบ่อยเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์ดีบูนนะคะ วันนี้เจี๊ยบก็จะมีคำตอบในคลิปวิดีโอนี้เลยค่ะ เจี๊ยบดีบูนของแท้สำนักงานใหญ่ SM 5715 นะคะ เดี๋ยววันนี้จะมาตอบ 3 คำถามที่ลูกค้าถามกันเข้ามาบ่อยนะคะ คำถามแรกนะคะ ดีบูนแบบผงแบบเม็ดต่างกันยังไงนะคะ ก็อย่างที่ลูกค้าหลายท่านก็คงจะเคยเห็นผลิตภัณฑ์ดีบูนผ่านตามมาบ้างแล้วนะคะ สินค้าของเราจัดจำหน่ายมามากกว่า 13 ปีนะคะ ดีบูนของเราแบบผงชงดื่ม 1 กล่องจะเป็นแบบนี้นะคะ 1 กล่องจะมี 5 ซองด้านในนะคะ มี 2 แบบนะคะ แบบผงกับแบบแคปซูลนะคะ 1 กล่องจะมีอยู่ 5 ซองแบบนี้นะคะทุกคน 1 กล่องจะมี 5 ซอง เป็นสูตรทานน้อยและได้ผลเร็วนะคะ ตัวนี้เหมาะสำหรับผู้ที่มีอาการปวดมากปวดเรื้อรังปวดมานานดูแลยังไงก็ไม่ดีขึ้น แนะนำแบบผงชงดื่มค่ะ และก็จะเป็นดีบูนแบบแคปซูลนะคะ 1 กล่องจะมี 30 แคปซูลนะคะ ทานหลังอาหารเช้า 1 กล่องจะทานได้ 15 วันทานครั้งละ 2 แคปซูลนะคะ ความเข้มข้นถ้าเทียบแบบผงกับแบบเม็ด แบบผง 1 ซองเท่ากับเม็ด 6 เม็ดแคปซูลเลยนะคะ ใครมีอาการยังไงก็ลองโทรเข้ามาปรึกษานะคะ ดูว่าจะทานแบบผงหรือแบบเม็ดนะคะ ก็ตอบได้เลยนะคะ ใครที่มีอาการยังไงนะ ปวดเข่าปวดหลังเป็นมานานเป็นมากี่ปีนะคะ ก็สามารถที่จะโทรเข้ามาปรึกษากับเจี๊ยบตามเบอร์ด้านล่างได้เลยนะคะ ลูกค้านะคะ ทุกท่านมั่นใจได้เลยนะคะ สินค้าของเรามีเลขที่อย.ปลอดภัย ไม่มีสารสเตียรอยด์นะคะ ไม่มีสารตกค้างลูกค้าไม่ต้องกังวลนะคะ ทานไปแล้วอาการดีขึ้นยังไง อาการปวดดียังไง หรือทานแล้วยังไม่ได้ผลก็สามารถที่จะโทรเข้ามาปรึกษากับเจี๊ยบตามเบอร์ด้านล่างได้เลยค่ะ